การเมืองไทยดูเหมือนจะลงตัวปิดจ็อบดีลลับเริ่มเห็นเค้าลางรัฐบาลชุดใหม่แบบสูตรผสมข้ามขั้ว มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและเศรษฐาทวีสินไม่น่าพลาดนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 สอดรับกับคิวกลับบ้านของทักษิณชินวัตรในวันที่ 10 สิงหาคมนี้แต่แล้วจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนก็ออกมาฟันธงฉับทักษิณไม่ได้กลับบ้านเหตุเพราะดีลล่มตามมาด้วยชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์จอมแฉออกมาปูดซ้ำว่าเกมพลิกทักษิณต้องถอยยกเลิกกลับบ้านเพราะสถานการณ์เปลี่ยนมีสัญญาณอันตรายเกินคาดเดาประจวบเหมาะกับการที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยื่นหนังสือลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม แต่แค่แป๊บเดียวที่ประชุมใหญ่ของพรรคก็ได้มีมติให้บิ๊กป้อมกลับมานั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคตามเดิมพร้อมกับยกเครื่องกรรมการบริหารพรรคคะหรือว่าดีลลับไม่มีลุงเป็นอันยกเลิกทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปทันทีดีลล้มข้อต่อรองเยอะทักษิณอาจไม่ได้กลับบ้านพ่วงการเมืองไทยกำลังฝุ่นตลบเกมพลิกทำให้ทักษิณต้องถอยกลับไปแก้เกมส่งผลให้การกลับบ้านมีอันต้องยกเลิกอย่างที่จตุพรและชูวิทย์ออกมาฟันธงหรือไม่รองศาสตราจารย์ดร.นันทนา นันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกยอมรับว่าสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนแปลงเร็วมากหลังอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรออกมาประกาศพ่อจะกลับบ้านและทันทีทันใดก็เกิดปรากฏการณ์ชูวิทย์ออกมาบอกว่าดีลล่มแล้วทำให้ทักษิณไม่น่าได้กลับบ้านสอดคล้องกับจตุพรได้ระบุมาตั้งแต่ต้นเพราะรู้จักทักษิณมานาน 29 ปีจนครั้งสุดท้ายก็บอกว่าไม่เชื่อจนกว่าจะเห็นทักษิณมายืนอยู่ที่สนามบินดอนเมืองเดิมเชื่อว่ามีเมกาดีลยิ่งกว่าซุปเปอร์ดีลมีการเจรจาข้อตกลงกับหลายฝ่ายจนสามารถระบุสถานที่วันกลับได้และเมื่อวิเคราะห์จากการสื่อสารหลักฐานแวดล้อมทำให้นักวิชาการทั้งหลายฟันธงว่าทักษิณจะกลับมาจริงสุดท้ายข้อมูลเชิงลึกของชูวิทย์ออกมายืนยันดีลล้มไปแล้วทักษิณไม่น่ากลับบ้านวันที่ 10 สิงหาคมนี้หากวิเคราะห์ทักษิณจะกลับมารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมเพราะในดีลอาจบอกว่าติดคุกไม่นานแต่เมื่อเกมเปลี่ยนแปลงไปไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะปลอดภัยและจะติดคุกนานหรือไม่ทำให้วันที่ 10 สิงหาคมยังไม่ได้กลับบ้านยกเว้นทักษิณมีเจตนาตั้งใจจริงจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยอมรับโทษตามปกติก็กลับมาได้ทำตามที่พูดเพราะเรื่องความปลอดภัยมีตำรวจมารอรับอยู่แล้วก่อนส่งไปเรือนจำและเหตุการณ์ลอบสังหารก็ไม่น่าเกิดขึ้นมีการอารักขาเป็นอย่างดี ถ้าทักษิณมีความตั้งใจจะกลับมายังมาตุภูมิโดยไม่ใช้อภิสิทธิ์อะไรหรือดีลลับพิเศษไม่ต้องอยู่ในเรือนจำก็กลับมารับโทษได้จะทำให้ชูวิทย์และจตุพรที่ออกมาฟันธงนั้นผิดไปแต่ขณะนี้สาธารณชนเชื่อว่าทักษิณมีดีลเป็นเมกาดีลที่ล้มไปแล้วและจตุพรก็บอกว่าทักษิณไม่ได้ตั้งใจหยั่งเชิงในการกลับบ้านแต่เป็นดีลจริงจนมีการประกาศอย่างใหญ่โตของอุ๊งอิ๊งในสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยต้องมีความหนักแน่นออกมาระบุรายละเอียดอย่างชัดเจนทำให้คนเชื่อว่ามีการเจรจาต่อรองจนบรรลุข้อตกลงหากให้การฟันธงของชูวิทย์และจตุพรผิดและถ้าดีลลับดีลเลิฟไม่มีจริงทักษิณก็ต้องกลับมาไทยมันเป็นเมกาดีลมีข้อต่อรองค่อนข้างสูงจึงทำให้ข้อเสนอค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่มากสุดๆจนบรรลุข้อตกลงมีการประกาศออกมาเพราะถ้าจำได้ทักษิณมักบอกว่าจะกลับบ้านจากการรวบรวมกว่า 20 ครั้งแต่ไม่เคยระบุวันเวลาสถานที่และออกมาพูดเองตลอดแต่ครั้งนี้ให้อุ๊งอิ๊งออกมาพูดเป็นดีลที่รู้กันจากดีลครั้งแรกอาจประเมินว่าจะกลับเดือนนกคอจนอุ๊งอิ๊งออกมาประกาศใกล้กับเดือนนกคอ ทำให้มีความรู้สึกว่าการดีลครั้งนี้มีผู้เกี่ยวข้องมากมายมีข้อแลกเปลี่ยนเยอะกระทั่งสถานการณ์เปลี่ยนไปลุงป้อม return หัวหน้าพรรครอวัน8พรรคร่วมแตกในประเด็นการลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมแล้วได้กลับเข้ามาอีกเป็นเทคนิคในการเปลี่ยนแปลงล้างไพ่กรรมการบริหารพรรคเท่านั้นโดยมีเป้าหมายให้รอ.ธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นเลขาพรรคแต่การลาออกในตอนแรกของบิ๊กป้อมดูเหมือนเป็นไปตามดีลไม่มีลุงแต่เมื่อได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคก็ทำให้ยังอยู่ในสมการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในสมการที่แข็งแกร่งมากขึ้นเพราะตัดสินเลือกเองกรรมการบริหารพรรคเป็นอีกในทางการเมืองตามที่จตุพรออกมาบอกว่าสุดท้ายตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นของบิ๊กป้อมและวันนี้ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเพราะ8พรรคร่วมมีท่าทีจะไปกันไม่รอดโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยหาก8พรรคร่วมแตกหักกันจริงก็จะข้ามขั้วสามารถฝ่าด่านโหวตนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จแม้พรรคขั้วอำนาจเดิมมี188เสียงแต่จะได้เสียงสว จากผลพวงของคสช.ทำให้การเมืองเข้าสู่เดดล็อกอีกครั้ง อีกทั้งพรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาล มีการพูดคุยกับพรรคอื่นๆและสวจะไม่โหวตนายกรัฐมนตรีให้หากมีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล ถ้าเพื่อไทยบอกลาก้าวไกลเป็นจุดแตกหักแยกทางกันเดินก็ได้แต่ก้าวไกลแม้มี 150 เสียง ก็มีทางเลือกน้อยกว่าเพื่อไทยที่มี 141 เสียงสามารถไปจับขั้วพรรคต่างๆได้เสียงอาจจะปริ่มน้ำและการโหวตนายกรัฐมนตรีก็ต้องอาศัยเสียงสวทำให้สุดท้ายก็ต้องผสมกับพรรคสองลุงแต่เมื่อชัดเจนแล้วว่าลุงป้อมไม่ลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐทำให้การเมืองค่อนข้างซับซ้อนและเดินไปคู่กับเดดล็อกก็เพราะสวเป็นต้นเหตุทางออกหยุดลุง8พรรคเกาะกันแน่นรออีก10 เดือนแต่มีทางออกหากพรรคเพื่อไทยไม่รีบร้อนจัดตั้งรัฐบาล และไม่ข้ามขั้วยังคงจับมือกับ8พรรคร่วมภายหลังดีลลับล่มทักษิณกลับบ้านไม่ได้โดยจับมือแน่นรอไปอีก10 เดือนให้สวหมดสภาพและตามบทเฉพาะกาลให้ระยะเวลา5 ปีในการโหวตนายกรัฐมนตรีแต่เมื่อเป็นรักษาการไม่สามารถโหวตได้ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งที่ประชาชนยังพอใจอยู่และจากผลโพลต่างๆประชาชนส่วนใหญ่ยังสนับสนุน8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลไม่ต้องรีบร้อนให้รอเวลาเพราะหากจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วจะเกิดความวุ่นวายไม่ต้องรีบบางครั้งความรีบโดยไม่คำนึงถึงวิธีการจะนำไปสู่ปัญหาระยะยาวอย่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้รีบรับเพื่อจะได้เลือกตั้งสุดท้ายเป็นรัฐธรรมนูญวิปริตกลายเป็นปัญหาจะแก้จะเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคการจัดตั้งรัฐบาลไม่เป็นไปตามเสียงประชาชนอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้ในช่วงวันหยุดยาวเป็นจังหวะที่พรรคการเมืองต้องรีบพูดคุยเจรจาก่อนถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่ 4 สิงหาคม ซึ่งอาจเลื่อนออกไปอีกหากสถานการณ์เปลี่ยนก็สามารถยืดหยุ่นได้เพราะหากพรรคเพื่อไทยเร่งรีบจัดตั้งรัฐบาลแทนที่จะเดินหน้าได้เร็วอาจกลายเป็นว่าไปติดกับดักตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องระวังและสุดท้ายอาจมีนายกรัฐมนตรีชื่อบิ๊กป้อมก็ได้หลังสถานการณ์พลิกดีลลับล่มทักษิณไม่ได้กลับบ้าน